ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง อย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง สำเนียกฟังไปด้วย ฟังไปด้วยโน้มสำเนียก สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเสียงก็สักแต่ว่าเสียง แล้วก็มีความรู้สึกน้อมรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจเข้าออกของเรา ถ้าใจของเรายังคิดยังปรุงยังแต่งอยู่เราก็พยายามสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆใจก็จะสงบระงับตั้งมั่นขึ้น ไม่ใช่ว่าเขาจะสงบได้เลยทีเดียวเราต้องฝึกต้องฝืน แล้วก็ทำความเข้าใจบ่อยๆเจริญสติบ่อยๆเข้าไปควบคุมเข้าไปดับเข้าไปหยุด จนกว่ากำลังความรู้ตัวของเราต่อเนื่อง เราก็จะรู้เวลาจิตเขาเกิดเขาเริ่มเกิดเขาเริ่มก่อตัว เราก็จะดับขณะช่วงเขาก่อตัวหยุดขณะช่วงเขาก่อตัว เขาก็จะนิ่ง เขาเกิดอีกเราก็ดับอีกหยุดอีก กำลังส่งเขาก็จะน้อยลง บางทีบางครั้งความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดก็ผุดโผล่ขึ้นมา ให้เรา ถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราก็วาง ตรงที่ปลายจมูกของเรา น้อมเข้าไปรู้ว่าอาการของความคิดเขาเริ่มเกิดอย่างไร เขาเริ่มก่อตัวอย่างไร ตัววิญญาณหรือว่าตัวจิตเขาจะเคลื่อนเข้าไปรวมเอง ขณะที่วิญญาณเคลื่อนเข้าไปรวมปุ๊บถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ขณะนั้นรู้ตัวอยู่ปัจจุบันขณะนั้น ตัววิญญาณเขาจะดีดออกจากอาการของความคิดที่จะมาปรุงแต่ง แล้วเขาก็จะหงายขึ้นมาเหมือนกับเราพลิกฝ่ามือ เหมือนกับฝ่ามือของเราคว่ำอยู่ ถ้าเราเห็นจิตจะเคลื่อนเข้าไปรวมกับความคิดจิตก็จะพลิกก็จะหงายจาก หลังมือจากฝ่ามือขึ้นมา เป็นข้างบนหลังมือก็อยู่ข้างล่าง อันนี้เขาเรียกว่าพลิกจากสมมุติ ไปหาวิมุตติแต่ส่วนมากนั้นจิตของคนทั่วไปยังคว่ำอยู่ ยังไปรวมกับความคิดอยู่ เพียงแค่รู้ทันตรงนั้นปุ๊บจิตพลิกปั๊บ จิตก็จะว่างโล่งโปร่ง กายก็จะเบาเหมือนกับไม่มีกาย ทีนี้เราก็ตามดูเห็นการเกิดตามรู้เห็นการเกิดการดับของอาการของความคิดจิตว่างรับรู้ ว่าเป็นเรื่องอะไรที่มาปรุงแต่งจิต ถ้าความรู้ตัวของเราไม่แหลมคมไม่เร็วไว ยากที่จะเข้าใจตรงนี้นี่แหละเกิดอัตตาตรงนี้ เกิดความหลงตรงนี้จิตของเราหลง มาก่อร่างสร้างภพมาสร้างร่างกายสร้าง รูปสร้างนามขึ้นมา ส่วนนามส่วนมากส่วนนามธรรมส่วนมากจะไม่ค่อยจะสังเกตให้ลึกซึ้งรู้ตั้งแต่ว่าร่างกายเป็นรูปธรรม เราต้องพยายามหัดสังเกต เพราะว่าจิตแต่ละดวงหลงมาถึงได้มาเกิด วิญญาณหลงมาแล้วก็มาเกาะร่างสร้างตัวเป็นภพมนุษย์มาปิดกั้นอำพรางตัวเองแม้แต่ตัวเขาก็ยังวิ่งยังหลงยังเกิดอยู่บางทีก็อาจจะเกิดอยู่ในกองบุญกองกุศล ละอกุศลเจริญกุศล ในหลักธรรมท่านให้ทำความเข้าใจให้หมดละอกุศลเจริญกุศลแต่ไม่ให้ยึด ทำความเข้าใจกับสมมุติทำความเข้าใจกับวิมุตติ เราจะทิ้งสมมุติไม่ได้เพราะว่าร่างกายของเราเป็นก้อนสมมุตินอกจากจะหมดวาระของเขา เขาหมดสภาพหมดอายุขัยเขาก็จะแตกดับกลับคืนสู่สภาพเดิมคือดินน้ำลมไฟ แต่เวลานี้เราจะไปแก้ไขเอาเฉพาะทางด้านรูปธรรมทางด้านนามธรรมไม่ค่อยจะสนใจกันเท่าไหร่ อาจจะสนใจกันแค่ครึ่งครึ่งกลางกลางลุ่มลุ่มดอนดอน เราต้องพยายามดำเนินให้ถึงต้นเหตุ ให้ถึงต้นเหตุถอนรากถอนโคน แล้วก็ดับความเกิดคลายความหลงให้ได้ทุกเรื่อง ไม่เหลือวิสัยก็ต้องพยายามกันนะ พยายามทำความเพียรกันเพียรที่นั่นบ้างที่นี่บ้างถ้าเราเข้าใจก็เพียรที่กายที่ใจของเราทำกายให้เป็นวัดทำใจให้เป็นพระ เจริญสติเข้าไปเยี่ยมพระตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ น้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์มาประพฤติปฏิบัติทำความเข้าใจหลักของพรหมวิหารความเสียสละของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความเสียสละมีความจริงใจมีสัจจะกับตัวเรา มีสัจจะกับคนอื่นมองโลกในทางที่ดีคิดดี สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินเข้าถึงจุดหมายปลายทางเราจงฝึกฝนตนเองให้เป็นคนมีระเบียบ ความมีระเบียบความมีวินัยทั้งภายนอกทั้งภายในนั่นแหละคือความเป็นคนมีระเบียบ มีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข ถ้าเราไปปฏิบัติที่โน่นที่นี่ถ้าเราไม่เข้าใจของคำว่าความหมายของคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปฏิบัติ มันก็ปฏิบัติอยู่ในเพียงแค่ รูปกายปฏิบัติอยู่ด้วยความหลง เราต้องพยายามเจริญสติ ให้ชัดเจนสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนแล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง ใหม่ๆก็อาจจะพลั้งเผลอบางทีก็อาจจะอึดอัดเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกบางทีเราก็ เวลาจะทำความเข้าใจจริงๆบางทีก็อึดอัดบางทีก็พลั้งเผลอบางทีก็คันโน่นคันนี่สารพัดอย่างที่กิเลสมารต่างๆเขาจะมาฉุดมาลังเอาไว้ กิเลสมารเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขาก็หาโอกาสหาเวลามาปิดบังอำพรางเอาเราเริ่มต้นเมื่อไหร่เขาก็เล่นงานเราเมื่อนั้น เราต้องพยายามฝึกพยายามฝืนทั้งกายด้วยทั้งใจด้วยกายด้วยใจด้วยแล้วก็แก้ไขภายนอกด้วยแก้ไขสมมุติโลกธรรมแปดเขาก็เป็นอยู่อย่างนั้นเราก็ต้องทำความเข้าใจบางคนบางท่าน แม้ตั้งแต่ระดับของสมมุติก็ยังอีรุงตุงนังอยู่มันก็ยากที่จะลึกเข้าไปถึงตัวใจได้เราก็ต้องค่อยแก้จากภายนอก ภายนอกสมมุติที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว แล้วก็ลึกลึกลงไปจัดระบบระเบียบของความคิดของอารมณ์จนเข้าถึงตัวใจหรือว่าตัววิญญาณ ตัววิญญาณนี้ไม่มีอะไรมีแต่ความว่างในความว่างนั้นเขามีความรู้สึกรับรู้อยู่ ว่างจากการเกิดว่างจากกิเลสว่างจากความยึดมั่นถือมั่น การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมนั่นแหละ แต่การศึกษาการค้นคว้าการทำความเข้าใจตรงนี้ต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียร กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร กำลังสติของเรารู้ ได้ได้ในระดับไหนเราต้องดู เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนถ้าเราไม่สนใจไม่สังเกตไม่วิเคราะห์เราก็รู้อยู่ในภาพรวม คิดก็รู้ทำก็รู้ เขาหลงอยู่ในกายก้อนนี้อยู่ เขาหลงอยู่วิญญาณยังหลงอยู่ ถ้าเรามารู้ชัดเจนตามดูตามรู้ตามเห็นมันพร่ำสอนใจของเราอยู่ตลอดเวลาทุกเรื่องอย่าให้ใจของเราเกิดความทะเยอทะยานอยากแล้วก็อย่าให้ใจของเราเกิดความอยาก เกิดความยินดียินร้ายหรือส่งออกไปภายนอกหรือผลักไสหรือดึงเข้ามาหรือผลักไส ถ้าเราเข้าใจแล้วจะเสริมเพิ่มกำลังใจของเราให้หนักแน่นรับรู้ ตื่นตัวรับรู้ไม่ให้เกิดนั่นแหละคือพุทธะคือผู้รู้ ผู้รู้ คือ ดวงวิญญาณของเรานี่เป็นธาตุรู้เรามาเจริญสติเข้าไปทำความเข้าใจกับธาตุรู้แต่เวลานี้ใจของเรายังหลงยังเกิด เขาหลงมานานเขาเกิดมานาน กว่าจะมาขัดมาเกลาแล้วก็หมั่นพร่ำสอนเขาแล้วก็รู้จักดับรู้จักละให้เขารู้เห็นตามความเป็นจริงเขาถึงจะยอมปล่อยยอมวางได้ ถ้าเขารู้ความจริงแล้วการเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เอาเป็นทาสของกิเลสเขาก็ไม่เอา ไม่ต้องไปน้อยอกน้อยใจ ว่าเราจะเสียเปรียบกิเลสคนโน้นคนนี้ จะเสียเปรียบคนโน้นคนนี้คนโน้นเขาพูดกับเราอย่างนั้นคนโน้นเขาก็ว่ากับเราอย่างนี้สารพัดอย่าง ที่กิเลสมารต่างๆจะ มารบกวนเรา ต้องเป็นบุคคลที่ขยันหมั่นเพียรสร้างอานิสงส์สร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มเปรียบ อยู่กับสมมุติอยู่กับโลกไม่ให้โลกเข้าครอบงำอยู่เหนือโลก ถึงกายจะไม่แตกไม่ดับก็ไม่ให้ใจของเราเข้าไปหลงไปทุกข์โน่นแหละกายแตกดับโน่นแหละเราก็จะได้มองเห็นหนทางเดินขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันเราพยายามทำปัจจุบันให้แจ้ง ปัจจุบันธรรมทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออกตราบใดที่สติของเรายังสังเกตวิเคราะห์ไม่เท่าทัน จะพลั้งเผลอเสียมากกว่าเพราะความเคยชินความคิดเก่าปัญญาเก่าเข้ามาปกปิดเอาไว้ความคิดเก่าปัญญาเก่าไม่ใช่ว่าไม่ดี ดีแต่ดีอยู่ในระดับของโลกียะ เราต้องพยายามทำปัญญาใหม่สร้างปัญญาใหม่ซึ่งปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาหรือว่าเกิดจากการเจริญสติ เข้าไปจำแนกแจกแจงในกายก้อนนี้มีอะไรบ้างเหมือนกับเชือกมีอยู่ห้าเกลียวเราต้องรู้ว่าเกลียวไหนเป็นเกลียวไหนเกลียวไหนเป็นเกลียวไหนกายของเราก็เหมือนกันเราต้องรู้ว่ากายของเรามีอะไรบ้างตัวมีวิญญาณเข้ามาครอบครอง ซึ่งมีทวารทั้งหกเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียง มันก็ไม่เหลือวิสัยกิเลสหยาบกิเลสละเอียด กิเลสมากกิเลสน้อยเราก็พยายามขัดเกลากันไปนะ พยายามอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้ง ภายนอกเราก็ทำให้ดีสมมุติเราก็ยังสมมุติของเราให้ดียิ่งมาอยู่ร่วมกันมากๆทั้งใกล้ทั้งไกล ก็ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความรับผิดชอบผิดถูกชั่วดีรับผิดชอบตัวเรารับผิดชอบตัวเราก็ล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคม พระเราชีเราก็ มีความสมัครสมานสามัคคีกันฆราวาสญาติโยมมีโอกาสเข้ามาก็ มาเถอะมาบ้านเรามาฝึกหัดมาปฏิบัติมาขัดเกลาตัวเราเองมีอะไรเราก็ช่วยกันทำช่วยกันทำพวกเราก็ได้รับความสงบความสุขมาที่นี่ก็ให้เหมือนกับมาบ้านของเรา ให้ทุกคนมีความรับผิดชอบด้วยกันหมดเรามาอาศัยโลกนี้อยู่ ถึงวาระถึงเวลาพวกเราก็ต้องได้พลัดพรากจากกันไม่ได้พลัดพรากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พลัดพรากจากกันตอนตายอันนี้เป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง ทุกคนต้องพยายามทำความเข้าใจให้กระจ่างให้ได้เสียก่อน ไม่ได้มากก็ได้น้อย ให้เป็นข้าวพกข้าวห่อของพวกเรา ถึงมันไม่บดจดก็จะไปต่อเอาภพหน้าเอาวันข้างหน้าก็ต้องพยายามกันพระเราชีเราก็พยายามความเป็นระเบียบเรียบร้อยความสะอาดความสวยความงามที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ตั้งแต่หนทางเดินเข้ามาจนกระทั่ง ถึงก้นครัวถึงห้องส้วมห้องน้ำเราก็ต้องช่วยกันดูแล อย่าไปปล่อยปละละเลย แต่ละวันแต่ละคืนเราต้องพยายามช่วยกันดูแลตรงไหนมันพร่อง ถ้ามันพร่องก็เหมือนกับใจของเราไม่เต็ม เราพยายามให้ใจของเราเต็มใจของเราอิ่มข้างนอกก็ให้บริบูรณ์ถึงจะไม่มีมากก็ขอให้บริบูรณ์ให้ดูดี นั่นแหละความสวยความงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกคนก็ช่วยกันทำก็น่าอนุโมทนาสาธุ ส่วนเรื่องการเจริญภาวนาการเจริญสติการเจริญสมาธิพวกเราอย่าไปทิ้ง ต้องให้รู้ตัวทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายใจของเราเกิดความอยากแม้แต่นิดเดียวเราก็ต้องละ ต้องละต้องดับหนุนกำลังสติปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทนทุกเรื่อง ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สำหรับตัวเราทรัพย์ภายในก็ไม่ทิ้งทรัพย์ภายนอกเราก็สร้าง เรามีโอกาสโอกาสเปิดให้สถานที่เปิดให้การเวลาเปิดให้ เรามีโอกาสเราก็ทำอย่าว่าไม่ทำ ถึงกายของเราไม่ได้ทำก็น้อมใจของเราเข้ามาอนุโมทนาสาธุ เราก็จะได้รับอานิสงส์แห่งบุญนั้นอยู่ที่ไหนก็เราก็จะอยู่กับบุญตลอดเวลา ก็ต้องพยายามกันนะเราวันนี้ขอเจริญธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากันไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันนะ